ภารกิจในวันที่ 14 มีชื่อตอนว่า จงเป็นผู้นำตัวคุณเอง หากความสำเร็จหมายถึงการบรรลุเป้าหมายอะไรบางอย่าง การที่ใครสักคนจะนับความสำเร็จใดๆก็ตาม นั่นหมายความว่า ผู้คนเหล่านั้นจะนับความสำเร็จที่เกิดขึ้นจากตัวเองเท่านั้น และผู้ที่กล้านับความสำเร็จของตัวเอง ก็คือผู้ที่เป็นผู้นำตัวเองอย่างแท้จริง วันนี้กล้าหาญพอหรือไม่ที่จะนับความสำเร็จของตัวเองในแบบฉบับของคนสำเร็จ นับความสำเร็จในแบบที่ผู้ประสบความสำเร็จภาคภูมิใจและชื่นชมความสำเร็จนั้นอย่างที่สุดด้วยตัวของเราเอง 3 นิสัยผู้นำตัวเองที่เราควรมีเพื่อสร้างความสำเร็จ ข้อแรก ทำงานเพื่อเป้าหมายที่วางไว้ นี่คือนิสัยแรกที่จำเป็นมากๆ สำหรับคนที่ต้องการประสบความสำเร็จ การเอาชนะใจตัวเองให้ลงมือทำตามเป้าหมาย ถือเป็นความท้าทายสำหรับการเริ่มต้นทุกความสำเร็จ ข้อ 2 เป็นผู้ให้มากกว่าที่คิดเสมอ ในสภาวะที่แวดล้อมด้วยความขาดแคลนแข่งขัน การเป็นผู้ให้ก่อนที่จะเป็นผู้รับ เป็นการสร้างความสัมพันธ์อันดีที่เกิดขึ้นจากตัวเราเอง และเป็นการฝึกฝนจิตใจอันเป็นเมตตาของเรา ให้เราเติมเต็มความอิ่มเอมจากก้นบึ้งหัวใจของเราเอง และเมื่อเราอิ่มเต็ม เราจะสามารถแบ่งปันให้ผู้อื่นอย่างอิ่มเต็มเช่นกัน ข้อ 3 มีอารมณ์ขันได้ในสถานการณ์คับขัน นี่คืออีกหนึ่งอุปนิสัยที่ต้องฝึกฝนเพื่อเอาชนะความรู้สึกด้านลบของตัวเอง ไม่ใช่เอาชนะผู้อื่น หากเราสามารถเอาชนะอารมณ์ความรู้สึกด้านลบ และทดแทนด้วยความมีอารมณ์ขัน มั่นใจได้เลยว่าเราได้ทำภารกิจส่วนตัวสำเร็จไปอีกขั้น แล้วพบกันกับภารกิจในวันที่ 15 ค่ะ